สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาทำต้มผักกาดดองนะคะ เริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำในส่วนของกระดูกหมูเนี่ยค่ะ ไปต้มก่อนนะคะ ขณะเดียวกันเดี๋ยวเราก็จะหั่นผักกาดดอง เพื่อรอให้กระดูกหมูนะคะ เริ่มนิ่มเราค่อยใส่ทีหลังนะคะ นี่ค่ะ นำกระดูกหมูนะคะ มาตั้งไฟนะคะ มาต้มนะคะ เริ่มได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักกาดดองลงไปค่ะ เดี๋ยวปิดฝานะคะ แล้วก็รอให้เดือดนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ผักกาดดองต้มกระดูกหมูค่ะ น่ากินไหมคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ